สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ข้อใดไม่ใช่โทษทางวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากอไก่ให้ออก ขอไข่ปลดออกคอควายภาคทัน งองูตัดเงินเดือน ในการตอบคำถามข้อนี้นะครับ ทุกท่านจะต้องอ่านโจทย์ดีๆนะครับ ซึ่งเขาถามว่าไม่ใช่โทษทางวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ อันไหนใช่อย่าไปตอบ แต่อันไหนที่มันไม่ใช่นะท่านจะต้องเลือกตอบนะครับ เนื้อหาที่ต้องไปอ่านจะไปอ่านในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และก็มีแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับล่าสุดคือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในส่วนของโทษทางวินัยเนี่ย มันจะอยู่ในมาตรา เก้าสิบหก มีอยู่ ห้า สถาน มีบางข้อที่ถูกปรับเปลี่ยนคำหรือปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แตกต่างไปจากเดิม ตามคำสั่งหัวหน้าคสช.นะครับ หลายๆท่านก็น่าจะรู้กันเป็นอย่างดี ดังนั้นท่านจะต้องเลือกตัวเลือกตอบที่มันไม่ใช่โทษทางวินัยนะครับ ท่านไปท่องท่องโทษทางวินัยมา แต่ท่านต้องเลือกที่มันไม่ใช่นะครับ เฉลย ข้อนี้ท่านจะต้องเลือกตัวเลือกกอไก่ครับ ให้ออกไม่ใช่โทษทางวินัยนะครับ ให้ออกจะเป็นในส่วนของอาการกระทำอย่างอื่นที่นอกเหนือจากโทษทางวินัยนะครับ ส่วนขอไข่ปลดออกเป็นโทษทางวินัยร้ายแรงนะครับ ภาคทันเป็นโทษวินัยไม่ร้ายแรง ตัดเงินเดือนเป็นโทษไม่ร้ายแรงเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ถ้าใครตอบขอไข่ขอควายงองูเนี่ยก็จะเป็นการตอบผิดนะครับ เพราะโจทย์เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่โทษทางวินัยต้องตอบว่าให้ออก หลายท่านก็ตอบคำถามได้อย่างถูกต้องนะครับ มันเป็นพื้นฐานเลยนะครับ การมาเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย เรื่องของวินัยเนี่ย และก็บทลงโทษเนี่ยจะต้องรู้จะต้องตระหนักและห้ามทำผิดนะครับ เพราะทำผิดแล้วมันจะได้รับบทลงโทษ มันก็จะไปมีผลในเรื่องของการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของเนื้อหาตรงนี้นิดหนึ่งครับ ท่านจะต้องไปอ่านเนื้อหาในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นี้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในมาตรา เก้าสิบหก นะครับ ที่เขียนไว้อย่างชัดเจนว่า โทษทางวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในกรณีที่มีใครฝ่าฝืนนั้นจะต้องได้รับโทษห้าสถานนี้นะครับหนึ่งภาคทัณฑ์ครับเป็นโทษเบาสุดสองตัดเงินเดือนครับสามลดขั้นเงินเดือนนะครับ ครับ แรกเริ่มเดิมทีมันเป็นคำว่าลดขั้นเงินเดือนนะครับแต่พอคสช.เข้ามาเนี่ยเขาได้มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ บทลงโทษใหม่นะครับตัดคำว่าขั้นออกนะครับจะเหลือแค่คำว่าลดเงินเดือนนะครับ ปลดออกก็เป็นในส่วนของโทษทางวินัยนะครับไล่ออกก็เป็นโทษทางวินัยดังนั้นคำว่าให้ออกจะไม่มีอยู่ในโทษทางวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับคำตอบก็ต้องตอบแบบนี้เวลาตอบต้องอิงบทกฎหมายเป็นหลักนะครับเขาเขียนอะไรไว้ท่านก็ต้องมาดูนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านตอบตามความรู้สึกหรือประสบการณ์ที่ท่านเจอมานะครับท่านต้องดูในส่วนของ กฎหมายว่าเขาเขียนอะไรไว้นะครับดังนั้นข้อนี้นะครับข้อใดไม่ใช่โทษทางวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาต้องตอบกอไก่ จึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ มีเวลาว่างก็อ่านหนังสือเยอะๆทบทวนความรู้ที่เราเคยอ่านหาความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ